Corncob.
ซังข้าวโพดซังข้าวโพดเป็นตัวกลางขัดที่อ่อนทำจากไฟเบอร์ ธรรมชาติของซังข้าวโพดประโยชน์คือสามารถทำความสะอาดวัสดุที่เปราะได้โดยไม่มีรอยขีดข่วนบนพื้นผิว เหมาะสำหรับตัวเก็บประจุไฟฟ้าและใบพัดกังหัน สามารถกำจัดสิ่งตกค้างที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการขึ้นรูปจากแผงวงจรเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นแผงตะกั่วโดยไม่ก่อให้เกิดความเสียหายหรือรูบนพื้นผิวนอกจากนี้ยังใช้ในสถานีกำเนิดไฟฟ้าโรงงานซ่อมเทอร์ไบน์ และอุตสาหกรรมอากาศยานซังข้าวโพดจะมีน้ำหนักเบาอ่อนนุ่มและดูดซับดีมาก จึงสามารถใช้สำหรับทำความสะอาดพื้นผิวอ่อนนุ่ม หรือทองเหลือง อิฐหิน ไม้รวมถึงเครื่องยนต์และส่วนประกอบของเครื่องยนต์ได้ดีพอๆกับการทำให้แห้งและดูดซับน้ำน้ำมันหรือขี้ผึ้งจากชิ้นงานที่ผ่านกระบวนการและสามารถทำการขัดละเอียดและขัดเงาชิ้นงานได้ด้วย